เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่ บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดนี้เพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิ่มเจ้าไป บ่มีมือทิ่มเธอ บ่มีไผฮู้ ถ้าบ่ปีนขึ้นไป ก็คงได้แต่ฝัน แล้วก็คิดในใจ หันหลังให้ความจริงต่อไป เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่ บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดนี้เพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิ่มเจ้าไป เจ้าอยู่ตรงนั้นถ้าอ้ายก่อนได้บ่ บ่โดนดอกหนอสิไปหาเจ้าผู้อยู่ไกล ฝ่าความมืดนี้เพื่อค้นหาเจ้าผู้มีความหมายให้ฮู้เอาไว้ว่าบ่ทิ่มเจ้าไป บ่มีมือทิ่มเธอ อีกบ่โดนเฮาสิได้พ้อกัน เพื่อพ่อเจ้าอ้ายสิบ่นั่งฝันอ้ายสิฟันฝ่าไป
จบสิ้นสักที คุณจันทร์ ไหวใช่ไหมครับ
ไหวจ้ะนายเพชรแล้วนายอะ
ไหวครับ
เจ้าพี่กาทอง
ข้าไม่ยอมตายง่ายๆหรอก
ข้าจำได้แล้ว ข้าเคยควักหัวใจของไอ้ปีศาจอีกามาแล้ว หัวใจของมันไม่ได้อยู่ในร่าง มันซุกซ่อนหัวใจเอาไปไว้ที่อื่น
<laughs> ข้าบอกแล้วไง ว่าไม่มีผู้ใดสังหารปีศาจอีกาเช่นข้าได้
เราต้องหาทางทำลายหัวใจของไอ้ปีศาจอีกา เพราะถ้าหัวใจมันยังอยู่ มันสามารถสิงสู่ร่างอื่นได้อีก
อีกาปากเหล็กหนีไป
หัวใจของเจ้าพี่การ้อง ต้องอยู่ในกายของอีกาปากเหล็กแน่ๆ
แต่อีกาปากเหล็กของมันล่องหนได้ เราไม่สามารถมองเห็นอีกาปากเหล็กได้ด้วยตาเปล่า
<laughs>
ข้าคิดออกแล้ว ข้ามีวิธี ว่าจะทำยังไง ถึงจะมองเห็นอีกาปากเหล็กได้ ด้วยฤทธิ์กุหลาบแห่งข้า จงไปปกคลุมท้องฟ้าณบัดนี้
นั่นไงเจ้าอีกาปากเหล็ก
คน รีบจัดการอีกาปากเหล็กแล้ว
อีกาปากเหล็กหนีไป
สักอาตาวชิราวุธัง
เวสวรรณศักดิ์หทาวุธัง
ยมนัสสะนยนาวุธัง
อารวะกัปปะทุสาวุธัง นะรายสะจักราวุธัง
อีกาปากเหล็กหนีไป หนีไป
สุดท้าย ไอ้เจ้ากาลองก็ได้รับผลกรรมของมัน ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมได้หรอก
ไหวบ่
นายโมก นายโมกกลับมาแล้วค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
โมก พวกนายเพชรช่วยสร้อยสุดากับท่านเพิกได้แล้วใช่ไหม พระอาทิตย์ทั้ง8ดวงถึงได้หายไปจากท้องฟ้าแบบนี้
ถูกแล้วพระเจ้าค่ะ พวกเราช่วยเจ้าสร้อยสุดากับท่านเพิกออกมาจากคุกได้แล้ว เจ้าสร้อยสุดามีบัญชาให้กระหม่อมมารับเจ้านางและทุกคนเดินทางเข้าวัง
เราขอบขั้วคอยเด้ ทุกคนอยู่หลอดปลอดภัยเหมือนบ่ ว่าจังไดล่ะโมก ไอ้เพิก เพชรเข็มสา เป็นจังได บ่มีไผเป็นหยังแม่นบ่
ในเพชร ในเข้มและท่านเพิกปลอดภัยดี
แล้วสาล่ะโมก สาปลอดภัยแม่นบ่
ข้าเสียใจจริงๆแม่บัว ข้าไม่อยากพูดคำนี้เลย นายสาตายแล้ว
สา
แม่บัว
สา สา
แม่บัว
วิญญาณตู มาลาเอ่ยอีหลี สา
แม่บัว
สา
ข้าบอกให้ปล่อยไงทำกับข้าอย่างนี้ได้ยังไงกัน ปล่อยข้านะ ท่านพระเจ้าคุณ ปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้นะ ท่านไม่มีสิทธิ์ทำกับข้าอย่างนี้
ถึงเวลาที่คนชั่วช้าเช่นท่าน จะต้องได้รับกรรมแล้วจะก้อนคำ
อวดดี เมื่อใดที่การร้องลูกชายของข้ามาช่วยข้าออกจากคุกข้าจะสั่งสังหารเจ้าเป็นคนแรกท่านพระเฒ่าคุณ
ท่านคงยังไม่รู้สินะเจ้าก้อนคำ ว่าเจ้ากาลอง ถูกพวกนายเพชรกับเจ้าสร้อยสุดาสังหารจนสิ้นแล้ว ส่วนนางแม่มดสุวรรณ ก็ถูกจัดการจนไม่เหลือฤทธิ์เดชอะไรแล้ว
ไม่จริง ลูกข้าต้องไม่เป็นอะไร ลูกข้าต้องรอด ขอให้เทวดาฟ้าดินทั้งหลายแห่งเมืองขวาง และวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลายของข้า ได้โปรด คุ้มครอง กาลองลูกชายของข้าด้วยเถิด
ชีวิตของเจ้าก้อนคำไม่เคยกระทำความดีเลยสักครั้ง ยังกล้าที่จะขออ้อนวอนแต่เทวดาฟ้าดิน ให้ช่วยเหลือคนชั่วอย่างท่าน คนชั่วอย่างท่านจะต้องได้รับโทษเท่านั้น
ได้รับโทษอย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันที่เทวดาฟ้าดินแห่งเมืองขวาง จะลงโทษข้าและการลองลูกชายของข้า ปล่อยข้า ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ปล่อยข้านะ
เป็นไงบ้างโมก
ท่านพระเฒ่า เจ้าก้อนคำยังไม่ตาย
กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เทวดาฟ้าดินแห่งเมืองขวางไม่เคยละเว้นคนชั่ว
สาเอ้ย พวกเฮารวมทุกข์รวมสุขนำกันมาตลอด เป็นหยังคือมาทิมเอื้อยไปจังซี่ สา เป็นหยังคือมาทิมเอื้อย
บัว หักห้ามใจซะเด้อบัวเด้อ สามันไปดีแล้ว
ไอ้เพิก ซุ่มข่อยท่าสิได้พ้ออ้ายทุกมื้อ แต่พอได้พ้ออ้ายแล้ว เป็นหยัง เทวดาฟ้าดิน คือมาพรากสาไปจากหมู่เฮาจังซี่ บัวอยากสิให้ครอบครัวของเฮา อยู่นำกันอย่างมีความสุข ไอ้เพิก
นี่แหละที่เพิ่นว่า ความตาย แขวนคอเฮาทุกบาทอย่าง ฮู้มือเกิด แต่บ่มีไผฮู้มือตายดอกบัว เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้เฮ็ดความดีต่อกันไว้
นะสา ถ้าข่อยฮู้ว่าน้าสิมาจากข่อยไปไวปานนี้ ข่อยสิบ่ดื้อ สิบ่เว้ายากกับน้าเลย ข่อยฮักน้าเด้อนะสา
บักเข้ม มึงอย่าไห้หลาย เดี๋ยวน้าสาเราสิเป็นห่วง กูเชื่อว่า น้าสาต้องไปเกิดดีถึงสุขแน่นอน เพราะเราเป็นคนดี คิดดี เฮ็ดแต่แนวดีๆ บุญกุศลที่เพิ่นเฮ็ด สิส่งผลให้เพิ่น ขึ้นสวรรค์
ข่อยได้เห็นพี่ไอ้เพิก กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา กับเอื้อยบัว บักเพชร แล้วก็บักเข้ม ข่อยก็หมดห่วงแล้วเด้อเอื้อยบัว
สาเอ้ย บุญอันใดที่อ้ายเคยเฮ็ด กุศลอันใดที่อ้ายเคยสร้าง อ้ายขอยกบุญกุศลทั้งเบิดให้กับเจ้าเด้อสาเด้อ ขอให้วิญญาณของเจ้า ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อสาเด้อ
เจ้าสีดารา คุณจานสร้อย แย่แล้วค่ะ ตอนนี้ท่านประหลัดเจิดอาการแย่แล้วค่ะ
ท่านบรรเจิด